สวัสดีครับ ตอนนี้มาเที่ยว Chiang Mai นะฮะ มาดูไร่องุ่น แต่องุ่นไม่มีเลย องุ่นยังไม่ได้เป็นลูก แต่สวยงามมาก อ๋อ องุ่นเป็นลูกแล้วนี่ ลูกเล็กๆอ่ะ นี่ไง ตอนเป็นลูกเล็ก แม่อาย มันเช็คอินแม่อาย เช็คอินแม่อาย แม่อาย ไหนชิงช้าอยู่ตรงไหน ตรงๆ เดินไปดิ ให้ไกด์น้อยนำเที่ยว
ไปดูอะ
ไปจะลง YouTube อันนี้ลง YouTube ไม่ TikTok นะ
ตรงๆแนะนำสถานที่เที่ยว
<laughs> แม่อาย
ใน YouTube ถ่ายเล่นนานกว่า
ใช่
ตรงทำคลิปแล้วก็ลงใน YouTube เราจะได้มีรายได้
มันต้องมีคนติดตามก่อน อันนี้ถึงแม่อายเนี่ย
รู้หรือเปล่าว่าป๊าป๊าจะอยากให้ตรงๆไปเรียน EP โปรแกรมที่โรงเรียนเทิงวิทยาคม เขาพูดหรือยัง พูดตรงๆยัง เพราะโรงเรียนเด็กดีไม่มี EP โปรแกรมใช่ไหม ต้องเรียน EP นะเนาะ เพราะเราต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะเนาะ มันไม่มีอินเตอร์ใช่ไหมครับตรงๆ
ตอนนี้มาเที่ยวไร่องุ่นที่แม่อายนะ
นี่ไงถ่ายเข้าไปสิ
องุ่น ไม่ก็เห็นแล้วองุ่น แต่ว่าองุ่นมันเหมือนมันจะเสียแล้วมันโดนน้ำอ่ะ
ไม่มันแก่แล้ว
ฮะนะฮะ
อันนั้นมันเสียแล้ว
ไม่เนี่ย อันนี้ก็เสียเนี่ย
อืม
เสียดายเนาะ สงสัยมันโดนฝนน่ะ มันโดนฝนน่ะ
ถูกร้อน
ดอกไม้สวยๆ ชิงช้า โอ้ย ชิงช้าน่ากลัวปะ เพราะกลัวมันตกอ่ะ
ตรงหนูอย่านั่งนะ
เอานั่งได้ นั่งแล้วก็ safe safe ลองนั่งดูดิ
safe safe อะไรแล้วข้างล่างนั้นลึกนะ
นั่งชิงช้า
น่ากลัวตรง
สามารถว่ายได้
แต่เราไม่รู้นะน้ำมันลึกขนาดไหนนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรแปลก
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ